สวัสดีครับ ผมอมรศักดิ์ปราบภัยนะครับ เป็นตัวแทนของพี่ๆทั้งสองคนนะครับ ที่จะเล่นกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ เพลงที่เราจะเล่นในวันนี้ชื่อเพลงว่า Libertango นะครับ เป็นเพลงของ
Astor Piazzolla.
เป็นราชาของเพลงแทงโก้นะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็มีอิทธิพลมีบทบาทในวงการของเพลงแทงโก้มากนะครับ จาก classical tango ก็เปลี่ยนไปสู่ Nouveau Tango นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเพลงเพลงนี้นะครับ แล้วก็โชว์นี้เราได้เพิ่มไวโอลินนะครับ แล้วก็เสียงแส้เสียง brush นะครับ เพื่อทำให้เพลงมีจังหวะ แล้วก็มีเมโลดี้ที่น่าสนใจและน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ขอขอบคุณ ซี อี เอ ด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์นี้ของพวกเราครับ สวัสดีครับ